นี่คือรูปนั้น
แล้วก็พี่ซีอ่ะพี่ซีขอรูปกลับไปด้วย
เออ
คุณจะเอารูปอื่นไปให้พี่ซีด้วยนะ
เขาขอรูปนี้เหรอ
เขาขอรูปนี้แต่เขายังไม่เห็นรูปอื่นด้วยแต่เขาขอรูปอื่นด้วยอยู่แล้ว เปิดโชว์ดิ ฮ่าฮ่า
วันนี้รูปจากในงานเป็นถ่ายแบบโพลารอยด์ ซีถึงกับขอกลับไปด้วย ไม่รู้จะไปใส่กระเป๋าตังค์หรือเปล่านะ
รู้สึกว่า พี่จะเป็นเหมือนร่มไทรเฉยๆเลยอะเป็นต้นไทรใหญ่
น้องปลมไซ ต้นไทรเหมือนกัน
ที่ให้ วันแดดฝนวันหนาววันอะไรต่างๆถ้าน้องออกไปข้างนอกแล้วน้องรู้สึกไม่ไหวให้น้องเข้ามา พี่จะรอ support น้องอยู่ตลอดไปไม่ว่าเราจะทำงานด้วยกันหรือไม่อีกก็ตาม ถ้าไม่มีอะไรมาปรึกษา มาแค่มากอดเอาพลังไปก็ได้โหยจะไม่ให้ร้องไห้ได้ไงวะ
เขาพูดถึงร่มไทร
แล้วพูดถึงร่มไทรก็แบบเฮ้ย banyan tree ไม่ใช่เหรอคือต้นไทร
ใช่
ดูดิแล้วพี่เขาพูดถึงต้นไทร นั่นแหละ
บังเอิญมากๆ
บังเอิญมาก